สวยนะคะ <laughs> สวนเสริมสุขค่ะ อยู่เอราวัณเฮาเด้อค่ะเด้อ ใครอยากเที่ยวอยากชม มาได้ตามสบาย สวน สวยมากเลย อยู่ตีนเขาเด้อค่ะเด้อ ใครอยากมา มาได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แม่ค้าเรามี สวยๆเด้อค่ะเด้อ ใครอยากชมมาเลย สตรอเบอรี่ กำลังเป็นลูกค่ะ ลูกเล็กๆลูกเล็กๆเล็กๆเล็กๆนี่ค่ะ ลูกน้อยๆนะคะ ได้ค่ะเป็นฮดน้ำ สวนมันก็มี สวนมันก็มีค่ะ สตรอเบอรี่ก็มีเนี่ยค่ะ กำลังสวยๆเลย เห็นบ่คะ เห็นบ่ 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 มาเด้อพี่น้องเอ้ย ใครอยากมาชมสวนสตรอเบอรี่ โอ้ย กำลังเป็นหมากงามเนาะ กำลังสวยเลย อยู่บ้านเฮานี่บ่คะ คุณอาอยู่บ้านเฮานี่บ่ อยู่เอราวัณเฮานี่บ่
ครับผมพื้นที่เอราวัณครับผม
อ๋อ อ๋อ เฮ็ดดอกอันสวยเนาะ ถ่าย มาขอถ่ายลงช่อง YouTube <laughs> จ้า
อ๋อถ่ายได้ครับผมถ่ายได้ตามตาม
จ้า
ตามสบายเลย
นี่เด้อค่ะ เจ้าของเพิ่นนี่ลูกหลาน
<laughs>
<laughs> แอบหน่อย แอบหน่อย ปิดโรงเรียนแล้วบ่ลูก
ปิดแล้วครับ
เออ นี่เด้อค่ะเด้อ มาเที่ยวบ้านเฮาเอราวัณพี่เด้อ ใครอยากมา สตรอเบอรี่กำลังสวย
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้บ้านเราก็มีละแต่มีหน้าหนาว
จ้ะ <laughs> แม่นปลูกจักปีแล้วค่ะ
<laughs>
เป็นปลูกจักเดือนละ
อะไรสองเดือนแล้วครับผม
อ๋อ สองเดือน
อืม
นี่เด้อค่ะ เจ้าของเพิ่น <laughs> เจ้าของเพิ่นก็หล่อ
<laughs> เจ้าของไม่หล่อ ไม่
นี่ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่นี่ล่ะค่ะ บ้านเฮานี่ล่ะ มาแต่สกล เนี่ยค่ะ เจ้าของเพิ่นกับลูกชาย ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ สวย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 
มาเที่ยวโลด ชมฟรีครับผมสวนนี้
<laughs> ฮะ
<laughs> ชมฟรี
<laughs> จ้า
<laughs> ไม่มีค่าผ่าน
อืม อยู่เมืองเลยเฮาก็ทางไปพุ่นก็กำลังนั่นเนาะ ป๊าด จักเดือนก็คือเป็นหน่วยงามแท้
สองเดือน
เออ ขยันเนาะ
ปลูกวันที่สิบห้า
จ้ะ
กันยา
เอาเอา
กันยาตุลาพฤศจิกา
กันยา อืม
อ่ะสองเดือนพอดีเลย
สองเดือนเนาะ
อืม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 
เลยค่ะ ผู้ใดอยากมา มา เที่ยวนำเพิ่นเด้อ บ่เว้าดอกไทยเว้าอีสานนี่ล่ะ <laughs>
<laughs> อืม
อืม อันนั้นก็สวนดอกไม้บ่คะ
ครับผม ร้านดอกไม้แต่ว่ายัง
อืม
ยังไม่บาน ยังไม่
เห็นอยู่ขึ้น ขึ้นเขาไปเพชรบูรณ์เนาะ วังสะพุงขึ้นไปเขาปลูกดอกทานตะวันปลูกอะไรเยอะ
อืม
เห็นเขาปลูกเยอะ ใกล้หนาวมา น่ะ มาแล้ว <laughs> เห็นดอกไม้สวยด้วยนะ จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
จ้า
แนะนำแนะนำแนะนำให้เขามาเที่ยว
เอาแนะนำตัวหน่อยลูก แนะนำให้เขามาเที่ยวเลยลูก
<laughs>
ให้เพื่อนให้
เออ
เอฟซีมาเที่ยวอ่ะแนะนำหน่อยสวัสดีครับ
บอกบอกว่าสวนเสริมสุข เออ
สวนอะไรลูก
สวนสตรอเบอรี่เสริมสุข
สวนสตรอเบอรี่เสริมสุข
อ่ะ <laughs>
มาเที่ยวนะครับ
เออ
มาเที่ยวนะครับ
มาเที่ยว จ้า
เออ
เนี่ย
เที่ยวฟรีชมฟรี แต่ห้ามขโมย
<laughs> เดี๋ยวก็ขโมยกินไปหมดละมาเที่ยว
<laughs> เออขโมยปรับสิบเท่า <laughs> อืม
จ้า จ้า ไปแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
ครับ ผ่านมาก็แวะมาเที่ยวครับผม
ค่ะ เอฟ ซี ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวด้วยค่ะเด้อ สวยมากๆเลย เดี๋ยวก็ยังไม่บานขึ้นมาแล้วนะคะ ยังมีอีก นี่ค่ะดอกไม้สวย นี่ค่ะ มาเที่ยวกันอีกแล้ว <laughs> สวนเสริมสุข นี่ค่ะ มาแต่ใดกันเนาะค่ะเนาะ ว่า ปั่นจักรยานบ่คะ นี่เด้อค่ะเด้อ
ปาน
<laughs>
ในภาษานี้เขาหมู
จ้า นี่เด้อค่ะนี่เพิ่นก็มาเที่ยวเหมือนกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เนี่ย ปั่นจักรยานมาเที่ยวค่ะ
ครับ ปั่นจักรยานเที่ยวครับ
จ้ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอ่อครับครับผม
ช่องแอ๋มพารวย <laughs> YouTube
เออแอ๋มพารวย
ค่ะ แอ๋มพารวย
แอม
จะไปถ่ายบ้านลุงพลมา <laughs>
แอ๋มพารวยมาดิ
จ้า แอ๋มพารวยล่ะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย <laughs> เฮ็ดเหรียญไปล่ะค่ะ
อืม
แอ๋มพารวย
แอ๋มพารวย
ค่ะ
ช่อง
ช่อง YouTube เข้า YouTube
เข้าไป ยูทูบเข้าไป ขึ้นเลยไหม
จ้ะ นะคะ สวยงาม
โอ้สวยงามอี
จ้ะ มองหันกำลังสิเกิด <laughs> กำลังสิเป็นดอกสวยๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ